งูเหลือมตัวหนึ่งตกลงไปในบ่อโคลน มันพยายามที่จะเลื้อยขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่สำเร็จ พอดีนักบุญคนหนึ่งเดินทางผ่านมาทางนั้นพอดี ก็พบว่างูเหลือมกำลังตกอยู่ในอาการน่าเป็นห่วง ท่านยื่นแขนลงไปให้มันพันแขนขึ้นมาได้ โดยสวัสดีมีชัย นับแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งสองชีวิตเดินทางด้วยกัน แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง งูเหลือมเกิดอาการหิวจัด มันจึงรัดนักบุญทันที นักบุญเตือนความจำมันว่ามันจะกินตัวเขาไม่ได้ เพราะเขาเป็นผู้ช่วยให้มันขึ้นมาได้จากบ่อโคลน งูเหลือมก็ยืนยันว่ามันต่างหากที่ไปปีนขึ้นมาด้วยตัวเอง นักบุญจึงร้องให้คนมาช่วยเหลือ หญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านมาทางนั้น อยากจะรู้ความจริงว่าระหว่างนักบุญกับงูเหลือมใครกันแน่ที่พูดความจริง เธอจึงบอกงูเหลือมให้ลงไปในบ่อโคลนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกมันให้เลื้อยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง งูเหลือมมันเลื้อยลงไปในบ่อโคลน แล้วก็พยายามที่จะปลายปีนขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่สำเร็จ ความจริงจึงปรากฏว่างูเหลือมนั้นได้รับการช่วยเหลือจากนักบุญจึงมีชีวิตรอด คมธรรมประจำวันนี้ก็คือคนบางคนประสบความสำเร็จ เพราะได้รับความช่วยเหลือได้รับโอกาสจากคนอื่น แต่พอตั้งตัวได้แล้วก็กลับหลงลืมตัวเอง คนที่ลืมตัวอย่างนี้ต่อให้เจริญรุ่งเรือง แต่ในที่สุดก็มักจะแพ้ภัยตัวเอง